สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีนค่ะ ทุกคนรู้จักอันนี้ไหมคะ อันนี้คือผลคาเคาค่ะ เอาไว้ทำนี่ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ หนูอยากเรียนรู้เกี่ยวกับผลตัวนี้นะคะ หนูได้ชิมเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าหนูได้ชิมอะไรบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม ผมโอนะครับพรหมวิหารบำรุงถิ่นนะครับ ปัจจุบันเกี่ยวข้องอะไรกับช็อกโกแลตก็คือผมเป็นครูสอนคราฟต์ช็อกโกแลตครับ จะมีคำว่าคราฟต์ด้วยก็คือคราฟต์คือการทำด้วยมือครับ เป็นงานพูดง่ายช็อกโกแลตแบบ homemade นะครับ คือสอนตั้งแต่กระบวนการจากผลโกโก้อย่างเงี้ย ทำยังไงให้กลายเป็น พวกช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลตแท่ง โดยก็สอนคนทั่วไปครับ ตั้งแต่เกษตรกรก็มีหรือแม้จนกระทั่งพวกคนที่ทำร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับก็สอนให้เขาสามารถผลิตช็อกโกแลตได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายจากผลโกโก้ไทยอย่างเงี้ยสามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้เลย โอเค มาเดี๋ยวครูจะผ่าให้ดูนะลูกแต่แนะนำว่าปกติเนี่ยวิธีการปอกของมันทำได้หลายแบบนะครับ มีตั้งแต่แบบว่าทุบใช้ไม้ทุบก็ได้ ใช้ค้อนยางทุบก็ได้ ใช้มีดก็ได้แต่มีดเนี่ยมันต้องระวังมากๆนะ เรามาดูว่าข้างในมันจะเป็นไง
ค่ะ
นี่ เห็นไหมจ๊ะนี่เลย เห็นไหมนี่มีปุยขาวๆเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้
อย่างนี้ถือว่าสุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ลูกวันนี้ยังไงก็สุกเพราะว่านี่สุกแล้วพรุ่งนี้ก็เสาร์ยังไงก็ได้แน่นอน นะครับสุกแล้วแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราได้ลองชิมดู <laughs> นี่จ้ะ ถอดเฟซชิลก่อนก็ได้เดี๋ยวชอบไม่งั้นจะชิมยากใช่ไหมเอาละ แต่มีเงื่อนไขให้อมเฉพาะ ปุยขาวๆนะลูกไอ้ที่เป็นเม็ดของมันอย่ากินไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินได้จะลองกินก็ได้แต่ว่าบอกเตือนล่วงหน้าว่ามันขมและมันเฝื่อนเอาลองกินอมไอ้ปุยขาวๆนี่ดูดปุยขาวๆนี่ก่อน มันเหมือนอะไร
มังคุดอะ
เหมือนมังคุดใช่ไหม นะครับแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงอีก
ก็เปรี้ยว
เปรี้ยวๆแล้วมาดูกันนะว่าข้างในมันประกอบด้วยอะไรนี่ลูกนะอันนี้อย่าผ่าลำพังนะลูกนะไม่งั้นเรานิ้วอาจจะโดนบาดได้นะเห็นไหมเราจะมาดูว่าข้างในเนี่ยที่ไม่ให้เคี้ยวเมื่อกี้มันคืออะไรน้องดินดูเห็นไหมข้างในเนี่ยมันสีม่วงๆใช่ไหมลูกไอ้ม่วงๆเนี่ยข้างในเนี่ยมีพวกเซลล์สืบพันธุ์ของมันอยู่ต้องเห็นสีขาวๆนี้ไหมรากมันจะออกมาด้านนี้แหละสมมติว่าเวลาเราเขาจะไปปลูกพอรากงอกมาปั๊บเขาไปใส่ในถุงดำ
อ๋อค่ะ งั้นค่ะ อ๋อ
ประมาณ3เดือน มันสูงขนาดนี้ก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ
อืม อ๋อแล้วไอ้สีขาวๆตรงเนี้ยค่ะมันเกี่ยวกับขั้นตอนที่จะทำช็อกโกแลตหรือเปล่าคะ
มันขั้นตอนไหมมันไม่ใช่ส่วนประกอบที่ทำให้มีรสชาติแต่ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้กระบวนการหมักเมล็ดตัวนี้ ข้างในนี้ต่างหากที่จะทำให้เกิดเป็นช็อกโกแลตที่เรารู้จัก
อ๋อ
โอเค ตอนนี้เรามันจะมาดูว่าเห็นโปสเตอร์ของกระบวนการการผลิตจากผลโกโก้อย่างเงี้ย เดี๋ยวครูโอจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ
ค่ะ
นี่เลยปกติเขาก็จะมีเห็นไหมเราจะมีผลโกโก้อย่างเงี้ย ซึ่งปกติต้นโกโก้ตั้งแต่ที่เราปลูกตอนแรกเนี่ยแล้วจนออกมาเป็นต้นที่ให้ผลผลิตเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ 2-3 ปีขึ้นไป
อ๋อ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะเอาปุ๋ยขาวๆเนี่ยนะครับ โดยการเอามือล้วงเข้าไปครับ เห็นไหม เอาใช้นิ้วคว้านอย่างนี้
อ๋อค่ะ
นี่เลย เห็นไหมเราก็จะได้เม็ดขาวๆเนี่ยมา แล้วเม็ดขาวๆเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญที่เราจะไปใช้ในกระบวนการหมัก เราจะเอาปุ๋ยขาวๆเนี่ยพอผ่ามาเราจะไปใส่ในลังไม้ หรือกระทั่งลังโฟมก็ได้ แต่ว่าขอให้มันมีความหนานะครับ แล้วก็
อืม
ข้างล่างของกล่องไม้เนี่ยให้เจาะรูเอาไว้
แล้วทำไมถึงต้องเจาะรูอะคะ
เพราะว่าพอสักพักหนึ่งพอมันโดนกดมานานๆแล้วมันจะทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเริ่มมีน้ำออกมาจากถังแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะรูไว้ข้างล่างมันจะเริ่มเน่าได้ เพราะมันมีน้ำขังพูดง่ายๆนะครับ
โอเค
เราต้องมีการระบายก่อนโดยปกตินะครับ เราจะทำการหมัก 7 วันนะครับ
หมักเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อเหรอคะ
ก็หมักเสร็จแล้วเราก็ไปตากลูก ตากเพื่ออะไรเพื่อไล่ความชื้น ให้เหลือความชื้นคือประมาณ 7% เพื่อให้เราสามารถเอามาจัดเก็บได้เนี่ยได้นานมากหลาย ๆ ปีเลย เราสามารถเก็บไว้ในโกดัง นี่คือการถนอมอาหาร มันจะทำให้เกิดเป็นพวกเมล็ดแห้งอย่างนี้ครับ เห็นไหมจากผลสดอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเราหมัก 7 วัน ตาก 7 วัน มันจะกลายเป็นเมล็ดแห้งอย่างนี้ เห็นไหมพอเราเอาไปคั่วนะครับ ไปกระเทาะเปลือกออก เห็นไหมนี่กระเทาะเปลือกออกนะครับ มันจะเกิดเป็นตัวนี้ครับ เล็ก ๆ นี้ก็คือ เราเรียกมันว่าโกโก้นิบ แล้วหลังจากนั้น
ค่ะ
เราก็จะไปใส่ในเครื่องโม่ กระบวนการต่อมาก็คือจะออกมาเป็นช็อกโกแลตได้เลย
ครูโอคะตรงเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลทำไมมันถึงกลายเป็นสีขาวอะคะ
อ๋อ อย่างนี้นะลูก ปกติแล้วในเมล็ดโกโก้เนี่ยครับประกอบด้วย 2 ส่วนสำคัญหลักๆนะครับ คือในส่วนที่เป็นเนื้อของมัน แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นไขมันของมัน ซึ่งพอเราเอาเมล็ดเนี้ยไปคั่วไปกระเทาะเปลือกเนี่ยโยนใส่ลงในเครื่องโม่เนี่ยครับ เครื่องก็จะทำหน้าที่บด บดบดค่อยๆบด ทีนี้จังหวะที่มันเริ่มเกิดน้ำเหลวๆเนี่ยครับ โรงงานอุตสาหกรรมก็จะใช้เครื่องไฮดรอลิก เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องกด เอาแยกเอาน้ำมันออก พอเราแยกเอาน้ำมันออกนะครับ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือมันก็จะกลายเป็นผงอย่างนี้ นะครับ คือจากเม็ดเข้มๆเนี้ยแยกได้เป็นน้ำมันอย่างนี้
อืม
สีขาวๆเนี่ย แล้วก็ออกมาเป็นผงอย่างนี้
ค่ะ
เห็นไหมสังเกตว่าสีมันจะตุ่นๆ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่า natural process ก็คือเป็นผงโกโก้แบบธรรมชาติ ก็คือไม่ใช้สารเคมีอะไรไปจัดการมันเลย แค่ใช้เครื่องกดออกมาเอาเป็นไขมันอย่างนี้ แล้วก็เป็นผงโกโก้อย่างนี้ อยากชิมไหมรสชาติยังไง ได้ถอด face shield ชิมนะ
ได้
อ๋อใส่เข้าปากหนูก็ได้ครับเพราะหนูชิมคนเดียว ระวังนะเป็นไงบ้างเป็นไงโอ้ทำหน้า <laughs> สตันมาเลย เป็นไง
มันขมมากๆเลยค่ะ
ขมเรื่องไงต่อรสชาติเปรี้ยวไหมมีเปรี้ยวไหม เปรี้ยวๆด้วยนี่คือกระบวนการแบบธรรมชาติ
มันช็อกโกแลตจริงๆใช่ไหม
หลังจากที่เป็นผงอย่างเงี้ยครับมีคนคิดครับคือ แวนฮูเทนนะครับเป็นคนฮอลแลนด์เป็นนักเคมีฮอลแลนด์นะครับในสมัยโบราณเนี่ยเขามีการเติมโพแทสเซียม ลงไปนะครับในกระบวนการจนจากไอ้ที่หนูกินเมื่อกี้สีอย่างเงี้ยสีตุ่นๆเงี้ยสีมันสวยขึ้นหอมขึ้นรสชาติดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวน้องนีนลองเปรียบเทียบนะกับเมื่อกี้ที่กินกับตัวเนี้ยเป็นผงโกโก้ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยก็คือเนี่ยแหละทำให้รสชาติมันดีขึ้น ก็ยังขม <laughs> ก็ยังขมแต่ขมแตกต่างยังไง
มันไม่เหมือนอันเมื่อกี้มันจะไม่ได้ขมเหมือนอันเมื่อกี้เลยอะอันนี้จะไม่ได้ขมมาก
แล้วกลิ่นก็หอมขึ้นใช่ไหม ความเปรี้ยวลดน้อยลงไหม
ลดน้อยลง
ลดน้อยลงใช่เพราะโพแทสเซียมไปจัดการทำให้เกิดความสมดุลจากสีตุ่นๆเนี้ยสีสวยขึ้นหอมขึ้นกินง่ายขึ้นทีเนี้ยจากตรงเนี้ยอุตสาหกรรมกระบวนการอุตสาหกรรมอ่ะ เขาก็จะเอาไอ้ผงตัวเนี้ยครับไปเติมน้ำตาลเติมนมผงมีการใส่สารคงรูปอะไรต่างๆทำให้มันกินง่ายเหมือนกับช็อกโกแลตที่เรารู้จัก ถ้าเทียบกันระหว่างอันแบบธรรมชาติตอนแรกที่กินกับแบบที่เป็น Dutch process ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Dutch process ครับอีกชื่อหนึ่งอันไหนอร่อยกว่ากัน อันสีตุ่นหรือสีเข้ม สีเข้มอร่อยกว่าใช่ไหม
ตอนนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่เราจะมาทำการคัดเมล็ดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
คัดเมล็ดแล้วค่อยเอามาคั่วนี่เป็น เมล็ดโกโก้แห้งนะครับนี่ให้ดู
ค่ะ
เห็นไหมหลังจากที่หมักไป1
โอ้
อาทิตย์ตากอีก1 อาทิตย์นะครับมันจะได้เม็ดนี้ลองดมกลิ่นดู เป็นไงบ้างกลิ่นโอ้โหหน้าตา
อืมเยี่ยมเยี่ยมอืม
<laughs> กลิ่นแรงใช่ไหมกลิ่นมันจะเป็นหมักๆใช่ไหมครับมันจะเปรี้ยวเอาว่าให้ดมกลิ่นคร่าวๆแค่นี้ก่อนแต่สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะเอามาผลิตเป็นช็อกโกแลตเนี่ยพอเราได้เมล็ดมานะครับเราจะต้องทำการสุ่มตรวจนี่ครับ
กินมัน ใช่ค่ะอืม
ผมจะเริ่มเอาเมล็ดอย่างเงี้ยครับมาผ่าเหมือนกันให้ดูตอนแรกใช่ไหมครับมาดูว่าเนื้อข้างในเนี่ย เขาหมักดีหรือเปล่า มันมีวิธีเช็ค นี่ครับ ข้างในเห็นนะสังเกตครับตอนแรกที่เราดูในตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสีม่วงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่มีรูพรุนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันมีรูพรุนเกิดขึ้นนี่ถ้ามีรูพรุนเกิดขึ้นแสดงว่าคนที่เขาหมักตากส่งเมล็ดแห้งแล้วให้เราเนี่ยเขาหมักตากดีมันเลยเกิดแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราผ่าออกมาปั๊บสุ่มตรวจออกมาแล้วปรากฏว่ายังสีม่วงอยู่เลยเม็ดยังตันอยู่ไอ้อย่างนั้นใช้ไม่ได้เราจะไม่มาทำเป็นช็อกโกแลตให้เสียเวลาเลยเพราะว่าถ้าแบบนั้นอ่ะมันจะมีรสเฝื่อน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ขมและเฟื่อน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเม็ดไหนใช้ได้บ้าง
ต้องถามมันเฮ้ยเองใช้ได้ไหมไม่ใช่เราก็ต้องทำการ คัดดูนี่อย่างเมล็ดอย่างเงี้ยครับเล็กๆเงี้ยเราก็ไม่เอานะครับ
อืมอ๋อค่ะ
ไอ้เมล็ดรีบๆอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเนี่ยเล็กๆรีบๆอย่างเงี้ยเราต้องเลือกคัดทิ้งเราต้องมาไว้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
นะครับเดี๋ยวครูจะให้หนูชิม นะ นี่คือพูดง่ายๆมันคือ 100% ลูกมา น้องนีลองชิมดูเชิญนะเชิญ
อืม
เอ้ยต้องลองมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวครูชิมมาช่วยชิมเป็นเพื่อนชิมเป็นเพื่อน
ครูชิมก่อนค่ะครู
ลองชิมดูลองชิมดูมันจะเป็นรสยังไงบ้าง เคี้ยวเลย ทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะ เป็นไงบ้างเคี้ยวเคี้ยวอย่าป๊อตอย่าป๊อต
อืม
อะไรสตันเลย
มันแปลกๆมากเลย
มันแปลกมากคล้ายๆอะไรไหมมีรสชาติคล้ายๆอะไร คล้ายถั่วไหม แต่มันมีอมเปรี้ยวหน่อย
ใช่ ขมมากค่ะ
ๆผมไม่ต้องสืบ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเราจะมาทำการคั่วกันเราคัดเมล็ดพวกนี้ก่อนมาช่วยกันคัด เอาเมล็ด โอเคดูด้วยสายตาแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
ทีนี้เราทำการคั่วแล้วเดี๋ยวครูขอชั่งมันนิดนึงนะว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่200 กรัมเป๊ะคราวนี้มาถึงขั้นตอนการคั่วเมล็ดโกโก้นะครับ
เออแล้วทำไมถึงต้องเอาไปคั่วคะ
เหตุผลของการคั่วมันมีอยู่ 2-3 อย่างลูกคือทำให้รสชาติมันดีขึ้น ส่วนอันที่2ก็คือว่ามันเป็นการไล่ความชื้นออกจาก ตรงนี้ครับเห็นไหมแล้วทำให้เรากระเทาะเปลือกออกได้ง่ายถ้าเป็นอย่างนี้เห็นไหมถ้าไม่คั่ว เห็นไหมนี่
อืม
เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราคั่วเสร็จเนี่ยมันจะกระเทาะเปลือกได้ง่ายกว่านี้นะครับตอนนี้ครูโอจะทำการตั้งไฟไว้เหมือนอุ่นเตาไว้ก่อนปกติเราจะคั่วประมาณตั้งแต่100
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ถึง 140 องศาเซลเซียส
ค่ะ
ในการคั่วเป็นเวลาสักประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาที
ค่ะ
เนี่ยครูโอจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ยิงเอา วัดเอา อันนี้เห็นไหมนี่ตอนนี้100องศาแล้ว100กว่าองศา
โอเค
เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วเริ่มจับเวลาเลยเนาะเราจับเวลา 25 นาทีเนาะเบื้องต้น แล้วน้องนีนก็ทำการอย่างนี้ค่ะ คั่วใบเนี้ยจริงๆจะเป็นเครื่องเตาอบป๊อปคอร์นก็คั่วได้เตาอบเบเกอรี่ก็คั่วได้แต่ว่าครูโอวันนี้ใช้แบบวิธีแบบ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเลยมีกระทะอันนึงก็คั่วได้
งั้นหนูไปทำที่บ้านเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้สิลูกเนี่ยก็วันนี้กลับไปโม้บอกแม่ได้เลยว่าหนูทำช็อกโกแลตได้แล้วส่งภาพมาให้ครูดูด้วยนะว่าที่บ้านเริ่มทำแล้ว น้องนีนคั่วไปเรื่อยๆเลยจ้ะอย่าค้างมันนานนะเดี๋ยวมันจะไหม้
โอเคค่ะ
แล้วเอาให้ทั่วด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันสักพักมันจะเริ่มมีกลิ่น
หนูเริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะกลิ่นเหมือนถั่ว
ถั่วเนาะ
ใช่
เป็นไงบ้างผ่านไป5นาทีจาก25นาที เริ่มเมื่อยเลยใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวหนูหยุดก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องต่อเนื่องแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเมื่อยเดี๋ยวครูรับไม้ต่อไปก็ได้เราต้องคอยกวนมันตลอดเพราะว่าถ้าเราหยุดมันเนี่ยมันจะไหม้ได้นะครับ
งั้นหนูขอขวดหน่อย
เอาเลยลูกเอาเลย
โอเคค่ะ
โอเค เริ่มแกะให้ชิมด้วยนะตอนนี้ร้อนมากนะตอนนี้ ประมาณเกือบ100 องศาแล้วเห็นไหมสังเกต มันเปราะมันกระเทาะออกเปลือกออกง่ายใช่ไหมลูก
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหม เมื่อเปรียบเทียบกับทีแรกเม็ดที่ยังไม่กระเทาะ เห็นไหมไม่ได้
ค่ะ
ในขณะที่เม็ดที่เริ่มสุก เห็นไหม
อืมมันกระเทาะออกง่ายกว่า
มันจะเห็นไหมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงกระเทาะเปลือกออกได้ง่ายเพราะว่ามันโดนไล่ความชื้นออกไปเห็นไหมชิมดูลูกชิมดู ชิมด้วย ขมใช่ไหมล่ะ เปรี้ยวด้วยไหม
ใช่ค่ะ
มันมีเหตุผลของมัน ตอนนี้มันเป็นการเร่งรสชาติการเขาเรียกพัฒนารสชาติภายในเมล็ดที่เปรี้ยวเนี่ยไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพอเราใส่น้ำตาลน่ะ รสชาติจะดีขึ้นแต่ตอนนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่ตัวเนี้ยเราเรียกตรงนี้นะครับว่าโกโก้นิป ซึ่งตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะไปใส่ในเครื่องโม่จนกลายเป็นช็อกโกแลต เอาละเทใส่ในถาดเนาะ
ค่ะ
พอครบ25 นาทีแล้ว เราจะเทใส่ถาดแล้วก็เอามีตัวช่วยตัวหนึ่งครับ คือเราจะมีพัดลมนี่พัดลมมา นี่เลย เราจะพูดง่ายหยุดอุณหภูมิไม่ให้มันยังสุกต่อเนื่องเกินไปให้มันแบบลดอุณหภูมิลงสัก5
ค่ะ
นาทีก็ได้แล้วแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราค่อยมาแกะกัน เมื่อกี้เรา คั่วเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เมื่อกี้เราพัดลมเป่าช่วยแบบว่าให้อุณหภูมิมันลดลงนะครับทีนี้เราก็จะมา
ค่ะ
แกะหรือกระเทาะเปลือกเราจะแกะมือลูกนี่เลยครับก็ไม่ยากอะไร
ค่ะ
นี่เห็นไหม
ค่ะ
เราก็จะเปลือกเอาเปลือกไว้อันนี้แล้วเม็ดไว้อันนี้นะช่วยกันแกะ นี่เลย เห็นไหมเรามาช่วยกัน200 กรัมของเราเราดูซิว่า200 กรัมเดี๋ยวพอคั่วเสร็จมันจะเหลือเท่าไหร่
ทำไมครูถึงช อบช็อกโกแลตอะคะ
อ๋อจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วครูเนี่ยไม่เคยคิดว่าเลยนะว่าตัวเองจะมาทำช็อกโกแลตนะแต่เมื่อก่อนตอนครูอยู่เชียงใหม่ครับครูมีร้านอาหารแล้วก็ลูกค้าของครูเนี่ยเป็นฝรั่งทั้งหมดเลย
อ่า
พอครูเปิดไปได้5 ปีเนาะลูกค้าเริ่มมีลูกค้าประจำปีที่5เนี่ย ลูกค้าประจำของครูเขาชื่อจอห์นเป็นคนแคนาดาเขาถามครูว่ามิสเตอร์โอประเทศคุณไม่มีช็อกโกแลตดีๆกินเหรอ
ค่ะ
ครูโอก็งงว่าเขาถามแบบนั้นทำไมอะไม่มีช็อกโกแลตดีๆกินมันควรจะเป็นยังไงช็อกโกแลตดีๆเนี่ย ครูก็บอกเฮ้ยตรงข้ามเยื้องๆกับร้านครูเนี่ยไม่ไกลจากร้านครูเนี่ย มันก็มีห้างอยู่นะในห้างนั้นน่ะ ก็มีช็อกโกแลตตั้งเยอะน่ะมีของดีกินอยู่ จอห์นก็เลยถามว่า คุณแน่ใจเหรอว่ามันเป็นช็อกโกแลตที่ดีเฮ้ยถามอย่างนั้นปั๊บเริ่มไม่แน่ใจว่ายังไงก็เลยลองไปที่ห้างนั้นดูเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูพลิกฉลากดูปรากฏว่าครูตกใจมากตรงที่ว่าผงโกโก้ 6% 8% 10% อ่ะมากสุด 20% แล้วที่เหลือคือนมผงน้ำตาลน้ำมันปาล์มครูนึกในใจทันทีโอ้นี่เรากินของแย่ๆมาตลอดชีวิตหรอครูก็เริ่มศึกษาครูก็สั่งเนี่ยผลโกโก้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปหมักเองที่เชียงใหม่ แล้วปรากฏว่าผลเป็นที่พอใจก็ทำมาเรื่อยๆลูกค้าก็เริ่ม ได้กินแบบว่าเฮ้ยช็อกโกแลตจาก ผลโกโก้ไทยอ่ะแต่ครูที่สนใจถามว่าทำไมถึงชอบเนี่ย มันน่ามาจะมาจากการที่เราเห็นคนอื่นกินช็อกโกแลตแล้วเขามีความสุขอ่ะ เราก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วย ยิ่งพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยอยากเข้านี้เข้าสู่ปีที่5แล้ว ครูมีความสุขมากตรงที่อะไรรู้ไหมตรงที่ได้เป็นครูนี่แหละคือครูก็สอนคนมาหลายๆประเภทเนาะเขาก็มีความสุขในการที่เขากลับไปได้ทำสวนของเขาเองปลูกโกโก้เองและแปรรูปออกมาเป็นช็อกโกแลตที่มีคุณภาพเองมันดีต่อสุขภาพนั่นคือถามว่า ทำไมถึงชอบช็อกโกแลตชอบตรงนี้แหละชอบที่มันไปทำประโยชน์ให้กับหลายๆคน